สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose กับเกม Seven Knights สอง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาลงบอสสามสหายในบทที่ สิบสาม ระดับยากมาก ก็คือบอสคาทารอฟขี่ม้า บอสคาทารอฟเป็นอัศวิน แล้วก็บอสอีวานเนี่ยครับทั้งสามตัวเลยในคลิปเดียว โดยการใช้อัศวินสี่ตัวดังนี้นะครับ แล้วก็จะพาดูนะครับว่าไอเทมที่ผมใส่เป็นเซตประมาณไหนและวิธีการหลบ skill หลบยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับใครที่กำลังคิดจะเติมเกมเนี่ยครับก็สามารถเนี่ยครับเติมที่ Fanpage จอนชาวไร่ได้เลยนะครับราคาถูกนะครับเติมไวนะครับแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวละครที่ผมใช้นะครับจะเป็นราเชล โคเซต คริส คาริน ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นของราเชล จะเป็นเซตป้องกันล้วนนะครับแล้วก็ใส่เป็นหูอมตะ แล้วก็สร้อยคอกับแหวนลดความเสียหาย โคเซตใส่เป็นเซต critical ต่างหูยอดมนุษย์ สร้อยเพิ่มความเสียหาย แหวนเป็นแหวน cri แล้วก็เพิ่ม damage คริสใส่เป็นเซตโจมตี ต่างหูใส่เป็น cri เพิ่ม damage แล้วก็สร้อยเป็นเพิ่มความเสียหาย ส่วนคารินผมใส่เป็นเซตลด cooldown ต่างหูอมตะ สร้อยตีลด cooldown แล้วก็แหวน heal อันนี้ใส่มาเพื่อกันเหนียวล้วนๆเลยของคาริน เพราะว่าบางทีเราอาจจะหลบ skill ไม่พ้น อย่างน้อยโดนทีหนึ่งไม่ตายก็ยังชุบเพื่อนขึ้นมาได้ อันนี้นะครับเป็นเซตอุปกรณ์ทั้งสี่ตัวละคร เดี๋ยวเราไปรับชม mastery กันครับ mastery ที่ผมใช้ในการลงบอสสามตัวนี้ ผมจะปรับ mastery เป็นสายโจมตีล้วน ยกเว้นเลเวล ยี่สิบห้า ซึ่งปรับเป็นเพิ่มพลังโจมตีของพิสัยไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่อันกลางที่เหลือด้านบนหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเลเวล เก้าสิบ กับเลเวล หกสิบห้า นี่ก็ไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้น เพราะว่าบอสไม่มีสถานะอะไร จะปรับอันบนอันล่างก็แล้วแต่เลย แต่แนะนำให้ปรับอันล่างไว้ดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยบอสอ่ะเขามี skill stun ด้วยนะของอีวาน เราอาจจะไม่ติดก็เป็นได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยว่าวิธีการหลบบอสทำยังไง หลังจากเราเริ่มเข้าบอสมานะ ให้เราอ่ะเอาราเชลนะครับ มายืนแทงบอส แล้วก็บอสจะใช้ skill ครึ่งวงกลมสองครั้ง หลังจากนั้นบอสจะใช้ skill วงกลมใหญ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ดีดหลังหนึ่งที แล้วก็จะตีครึ่งวงกลมสองครั้ง แล้วก็จะใช้ skill ทรงกรวยหนึ่งครั้ง และบอสก็จะถีบหลังอีกหนึ่งที ให้เราเอาตัวละครหลบมานะครับ แล้วก็บอสจะพุ่งไปด้านหน้า อันเนี้ยให้เราอ่ะวิ่งตามหน้าบอสไปเลย คือไปอยู่หน้าบอสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอสจะถีบหลัง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างหลัง เราจะโดน skill ถีบหลังแล้วก็จะตาย mechanic ของบอสตัวเนี้ยมีแค่นี้เลย ตีครึ่งวงกลมสองครั้งนะครับ ลองสังเกตดูนะ ครึ่งวงกลมสองครั้ง skill วงกลมหนึ่งครั้ง แล้วก็ถีบหลัง ครึ่งวงกลมสองครั้ง แล้วก็ skill ทรงกรวยด้านหน้า แล้วก็ถีบหลัง หลังจากนั้นบอสจะพุ่งหนึ่งครั้ง พอบอสพุ่งปุ๊บ ให้เราจับตัวละครทุกตัววิ่งตามบอสไปเลย มาอยู่หน้าบอส แล้วบอสจะถีบหลัง เห็นไหมครับ mechanic บอสตัวนี้มีแค่นี้เลยครับ ง่ายนะครับบอสตัวนี้ เดี๋ยวเราชมคลิปให้จบ เดี๋ยวเราไปเจอบอสตัวที่สองกันครับ เรามาเข้าบอสตัวที่สองกันครับ บอสตัวที่สองนะ จะยากกว่าบอสตัวแรกนิดนึง แต่พอเปิดเกมมาให้เราเอาราเชลวิ่งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเพื่อนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ตัวละครตัวหลังจะหลบไม่ได้ บอสจะใช้เป็น skill รูปพิซซ่า จะมีรูเว้าให้เราหลบแค่ทรงสามเหลี่ยมรูปเดียว แล้วบอสจะใช้ skill ตีวงกลมสองครั้ง อันนี้เราวิ่งหลบได้ หลังจากนั้นให้เรารวมกรุ๊ปเพื่อมายืนใกล้บอส อันนี้ถ้าบอสล็อกเป้าตัวไหน ให้วิ่งมาเขาเรียกว่ามันจะมีจุดจุดเว้าระหว่างเพื่อน ให้เราวิ่งตรงที่เพื่อนไม่ได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นบอสจะใช้ skill พิซซ่าอีกประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เดี๋ยวเราลองนับดูได้เลย บางทีก็สาม บางทีก็สี่ แต่วงจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ วงแรกจะช้านะ อันนี้นะเป็นวงแรกทรงพิซซ่า หลังจากนั้นบอสจะใช้อีกหนึ่งครั้ง สองแล้วนะ แล้วก็สามนะครับ แล้วก็สี่ อันนี้จะเป็นวงที่ไวมาก เห็นไหม คิดผมยังหลบไม่ทันเลย จริงๆ skill เนี้ย ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้รีบทำ damage จนมากเกินไป ผมแนะนำให้กดคุมทุกตัวละครแล้ววิ่งวนเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวละครเราอยู่เป็นกระจุก เวลาเราหลบจะได้ง่าย skill นี้ถ้าบอสล็อกใครอย่างที่ผมบอก ให้เอาตัวนั้นวิ่งไปฝั่งตรงข้ามกับเพื่อน แล้วบอสจะตี skill เป็นเส้นตรงสองครั้ง หลังจากนั้นน่ะ บอสจะตีธรรมดาหนึ่งที แล้วบอสจะใช้ skill วงกลมที่แบบไม่ได้ล็อก target สองครั้ง พอบอสใช้ skill นั้น แล้วบอสก็จะใช้ skill ทรงพิซซ่าประมาณ สามถึงสี่ รอบ เราลองนับดูได้เลยนะครับ อันนี้รอบที่สองนะ แล้วก็ต่อไปรอบที่สาม แล้วก็รอบที่สี่ แต่วงที่สี่เนี่ยอันตรายสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะ เอ่อคิดว่าตัวเองจะวิ่งไม่ทัน ผมแนะนำนะ ให้เราอ่ะ กดรวมกรุ๊ปอย่างที่ผมบอกเลยรวมกรุ๊ปแล้ววิ่งวนบอสเรื่อยๆ mechanic บอสจะมีเท่านี้ครับ ตี วงกลมบนพื้นสองครั้ง ล็อกเป้าหนึ่งตัวละคร เขาจะล็อก skill วงกลมไว้หนึ่งตัวละคร แล้วก็ skill เส้นตรงสองครั้ง หลังจากนั้นจะใช้ skill พิซซ่าสี่รอบ หลังจากนั้นบอสก็จะวน loop มาเหมือนเดิม ก็คือตีหนึ่งครั้ง skill วงกลมหนึ่งที และ skill ล็อก target ที่เป็นวงกลม skill เส้นตรงสองรอบ แล้วก็พิซซ่า อันนี้คือ mechanic ของบอส คาทารอฟตัวที่สองก็คือบอสอัศวินคาทารอฟ แค่นี้เราก็ผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปชมบอสอีวานตัวที่สามกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบอสอีวานตัวที่สามกันแล้วนะ ก็คือเริ่มแรกเลย บอสอีวานนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือจะตีสองครั้ง และ skill เส้นตรงหนึ่งที แล้วเขาก็จะตีสองครั้ง skill เส้นตรงหนึ่งที และเขาก็จะตีอีกสองครั้ง แล้วเขาจะกระโดดไปตัวข้างหลัง แล้วก็ฟาด skill ที่เป็นทรงกลวยยาวแบบนี้นะหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นบอสจะกลับมาตีสองที แล้วก็ skill เส้นตรงหนึ่งที สังเกตนะครับ หนึ่ง สอง เส้นตรง แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็กระโดด แล้วก็ปาดทรงกลวย เห็นไหม บอสอีวานเนี่ยตัวนี้ง่ายสุดละ แต่อย่างเดียวเลยนะ มันตีโคตรจะแรงเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่ากันเหนียวไว้ก็ ใส่ตัวอึดๆมา ถ้าอยากเล่นง่ายก็ใส่รูดี้ แต่ถ้าอยากเล่นยากหน่อย และอยากเล่นให้ไวก็ใส่ราเชลแบบผม เพราะว่ามันจะตีบอสได้เร็วกว่าเยอะ นะครับ อันนี้บอกเลย ถ้าใส่บอส อ่า ถ้าใส่รูดี้มา นาน ใส่ราเชลมาเถอะ ท้าทายด้วย ยังไงก็ผ่าน เชื่อผมดูคลิปนี้ ยังไงก็ชิวๆแน่นอนครับ เดี๋ยวเรารอรับชมคลิปไปได้เลยครับ หลังจากนี้ อ่ะ เดี๋ยวเสริมอีกทีเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่งทีนะ สองที หลบ หนึ่งที สองที คุม คุมทีมนะครับ แล้วก็วิ่งวน บอสสับปุ๊บ ทรงกลวย ทรงกลวยเสร็จปุ๊บ ตีหนึ่งที สองที ลาเชลโลบ หนึ่งที สองที ลาเชลโลบ เห็นไหม คือ mechanic เขามีแค่นี้จริงๆ ข้อดีของบอสอีวานตัวนี้คือ เลือดเยอะแค่นั้นเองครับ ตีนาน ตีจนเปื่อยฮะ ตีไปเลย ยังไงก็ผ่านนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ หลังจากนี้ก็ไปรับชมคลิปอย่างจริงจังกันดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน วิธีการหลบบอสสามตัวนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าบอสสามตัวนี้เป็นบอสที่ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วนะ ในการเล่นนะครับ ระดับ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ผมว่าบท สิบสามเนี่ยง่ายสุดละ ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะผ่านกันไปได้แบบชิวๆเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะ ขอให้ทุกคนลงผ่านกันครบทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ